วิริยะประกันภัยร่วมส่งเสริมความสุขสู่สังคม ตลอดเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ให้การสนับสนุนโครงการอาสาตาจราจร โดยมอบรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่เจ้าของคลิปที่บันทึกการทำผิดกฎจราจร ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก จัดโครงการตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัย ให้บริการตรวจสภาพรถยนต์เบื้องต้นฟรี ยี่สิบ รายการ ณ ศูนย์ซ่อมมาตรฐานวิริยะประกันภัย ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล เพื่อตรวจเช็คสภาพรถก่อนการเดินทางไกล ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้การสนับสนุนประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ให้แก่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ ร่วมส่งเสริมความสุข สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆทั่วประเทศ ในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี สนับสนุนนิทรรศการเพื่อเด็กและครอบครัว ตอนคิดสร้างสรรค์ศิลปะและดนตรี กับความหลากหลายที่ไร้ความต่าง ของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว เพื่อส่งเสริมให้เด็กและผู้ปกครอง ได้เรียนรู้ถึงเรื่องความหลากหลายในสังคมด้วยความเข้าใจ สนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภค หอบรักมาเติมฝัน ปันสุขเพื่อเด็กแม่เสลียง และพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน สำหรับนักเรียนจากโรงเรียนในเขตอำเภอแม่เสลียง จำนวนทั้งหมด เก้า โรงเรียน สนับสนุนเงินรางวัลการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์ ของสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบแปด รวมเป็นเงินกว่า ห้า ล้านบาท ส่งมอบปฏิทินตั้งโต๊ะที่ไม่ใช้แล้ว ให้แก่ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาเพื่อคนตาบอด ผลิตสื่ออักษรเบรล เพื่อผู้พิการทางการมองเห็น ภายใต้โครงการ ปฏิทินเก่าเราขอ ส่งต่อผู้พิการทางสายตา ซึ่งสามารถลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง ห้าร้อยสามจุดเก้าเจ็ด กิโลกรัม คาร์บอนไดออกไซด์ หรือเปรียบเทียบได้กับการปลูกต้นไม้ประมาณ ห้าสิบสาม ต้น บริษัทได้ร่วมสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ หลังโรงพยาบาลหนองจิก จังหวัดปัตตานี ถูกน้ำท่วมเสียหายหนักช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และร่วมสนับสนุนโครงการก้าวด้วยธรรมครั้งที่ แปด เพื่อ สิบเก้า โรงพยาบาล เพื่อสมทบทุนการจัดสร้างอาคารผู้ป่วยใน โรงพยาบาลอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ และสนับสนุนทุนฉุกเฉินสำหรับโรงพยาบาล สิบเก้า แห่ง จากสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เมียนมาและส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทย บริษัทได้ส่งผ่านความห่วงใยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่บริษัทวิริยะประกันภัย มุ่งมั่นดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนสังคมภายใต้แนวคิดการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน